สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ ตรงตลาดปากเกร็ดนะครับ นนทบุรีนะตรงป้ายรถเมล์เนี่ยแถวตลาดปากเกร็ดเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนไปวัดปรางค์หลวงนะครับจังหวัดนนทบุรีนะ โดยเริ่มแรกเราจะนั่งรถเมล์ปรับอากาศสีฟ้า สาย 51 นะครับ เขาจะเขียนว่าบางเขนวัดปรางค์หลวงนะแต่เราไม่ได้ไปบางเขนนะเราจะไปวัดปรางค์หลวงนะครับเป็นรถเมล์สาย 51 นะรอติดตามได้เลย มาแล้วครับรถ ค่าโดยสารคนละ 25 บาทนะครับ ตอนนี้รอวิน เพื่อพาเข้าไปที่วัดนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินแล้วฮะผมรอ วินมอไซค์มาตั้งเกือบ10 นาทียังไม่มาสักคันเลย เนี่ยเราต้องเดินจากเนี่ยประมาณ1 กิโล กับอีก600 เมตร เดินไปเรื่อยๆอ่ะ วัดปรางค์หลวงเนี่ยเดินตรงไปยาวๆนะ เดี๋ยวพอไปถึงที่นู่นเดี๋ยวผมจะถ่ายต่อนะครับ ขอเดินกัน วัดปรางค์หลวงอีก500 เมตรนะฮะ ใกล้ถึงแล้ว เดินไปยาวๆ นี่ วัดปรางค์หลวงอีก500 เมตร ถนนวัดสังวรพิมลไพบูลย์ ไปเดินตรงไปยาวๆฮะ เห็นประตูวัดแล้วฮะสีขาวอ่ะ ก็ดีใจ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับวัดปรางค์หลวงนะ โบราณสถาน วัดปรางค์หลวงนะครับเนี่ย พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาเมื่อปีพุทธศักราช 1890 นะครับ เดี๋ยวผมหาทางเข้าอ่ะนะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ดูผ่านแมปด้วยนะ เลี้ยวขวาและเลี้ยวซ้าย น่าจะ นี่ไงถึงแล้ว เย้ นะครับ วัดปรางหลวงอ่ะ เดี๋ยวพาสำรวจด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง ด้านนี้รู้สึกจะเป็นสนามกีฬานะครับ แล้วก็มีจุดออกกำลังกายนะเขามีเครื่องออกกำลังกายอยู่ด้านซ้าย ด้านนี้คือพระอุโบสถครับ ด้านในปิดนะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
พระอุโบสถ ด้านนี้พระศิวลี
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ไปเราไปดูด้านนี้กันบ้างครับ นี่เดินสำรวจอยู่นะเนี่ย ด้านขวานะครับก็จะมีวิหารหลวงพ่ออู่ทองนะ แล้วก็พระปรางโบราณสถาน อยู่ด้านนี้ ด้านนี้น่าจะวิหารหลวงพ่อ อู่ทองนะ แล้วก็พระปรางโบราณสถานไปเราไปดูกัน วิหารหลวงพ่ออู่ทองศักดิ์สิทธิ์โบราณสถานวัดปรางหลวงจังหวัดนนทบุรี ไปแล้วเข้าไปสำรวจด้านในนะ โอ้ นี่คือบรรยากาศภายในด้านในนะครับ พอเข้ามาด้านในครับด้านนี้ก็เป็นจุดทำบุญ ตักบาตรเหรียญพระประจำวันเกิดนะครับ108นะนี่อยู่ด้านนี้ ด้านนี้ก็มีพระพุทธรูปนะฮะด้านในเป็น หลวงพ่ออู่ทองนะ เราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ ด้านนี้เป็นจุดทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ประจำวันเกิดนะ ก็จุดทำบุญ ต่างๆนะครับหยอดเหรียญด้านนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ไปเดี๋ยวผมพา ไปชมนะฮะ หลวงพ่ออู่ทอง เนี่ยหลวงพ่ออู่ทอง ผมถ่ายประมาณนี้นะ นี่ใครด้านใน เดี๋ยวเราไปดูโบราณสถานด้านหลังนะครับวิหารนะ รอสักแป๊บนะฮะผมเดินย้อนกลับไปก่อน ขออนุญาตถ่ายนะครับ เขาเรียกว่าเจดีย์พระปราง โบราณสถานสมัยอยุธยาครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านะ เจดีย์พระปรางโบราณสถานสมัยอยุธยา ด้านนี้ก็มีศาลานะครับอีกศาลาหนึ่งนะ ศาลาบรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์นะฮะ อยู่ด้านนี้นะ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ประมาณนี้เนาะน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินสำรวจอีกนิดนึงนะครับ อ๋อด้านนี้มีจุดถวายสังฆทานด้วยนะฮะ ถวายสังฆทานเชิญด้านในศาลานี้ แต่ล็อกนะฮะแต่ด้านในอาจจะเป็นจุดถวายสังฆทานนะอยู่ด้านนี้นะ ไปเดี๋ยวผมพาเดิน ข้างในนิดนึง เนี่ยด้านในภายในพระอุโบสถ ด้านในเขาปิดนะฮะ ผมมาเดินเข้ามานิดนึง ถ่ายให้เห็นว่ามีอะไรบ้างอยู่ด้านใน เนี่ยประมาณนี้เนาะ ผมพาเดินไปดูท่าน้ำนะ เนี่ยเมื่อกี้เรามาจาก ตรงพระอุโบสถ ด้านนี้หอระฆังเหรอ เดินสำรวจอีกนิดนึง แถมให้อีกนิดนะ เห็นเรือผ่านเลยอยากถ่าย แต่ดูเป็นช็อตเนาะ ไปนู่นแล้วไปครับเรา ไปตรงด้านหน้าวัดกันดีกว่า ด้านนู้นมีวัดอะไรเนาะอยากจะรู้ยังเลย ถัดจากวัดปรางหลวงไป กลับแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ